สวัสดีครับผมสมานพรประชาธรรมครับฝ่ายการศึกษาสหภาพแรงงาน ผู้ผลิตยางรถยนต์ประเทศไทยหรือว่า สหภาพแรงงานที่พวกเราเรียกว่าพระประแดงนะครับเรา มีความรู้สึกยินดีนะครับวันนี้เรามาทำกิจกรรมที่มีคุณค่าที่สุดวันหนึ่งในรอบปีแล้วก็เริ่มตั้งแต่ปีใหม่ เนื่องจากว่าทุกวันนี้นะครับโลกของทุนนิยมนะครับมีการรวมกลุ่มกันเพื่ออำนาจต่อรองนะครับ ในมิติของอาเซียนเราก็มีประชาคมอาเซียนนะครับในบริบทของกระบวนการแรงงานก็มีการรวมกลุ่มกันในองค์กรแรงงานระดับชาติที่เรียกว่า I เอ่อ Industrial On นะครับ ซึ่งแน่นอนครับนายจ้างเราก็มีการรวมกลุ่มกันนะครับเช่นกันครับนายจ้างรวมกลุ่มเป็นบริษัทเดียวกันนะครับในส่วนของคนงานสหภาพแรงงานเราก็มีการรวมกลุ่มกันทางจิตใจทางกิจกรรมนะครับเพื่ออำนาจต่อรองเช่นกันครับ ผมมีความมั่นใจว่าสหภาพทั้งมิชลิน ทั้งพระประแดงแล้วก็ทั้งแหลมฉบังนะครับถ้าได้การหารือกันบ่อยๆอย่างนี้เราจะบรรลุ ทางความคิดมีการคิดอย่างขั้นตอนและมีเหตุผลไปนำเสนอให้กับผู้บริหารและผมมั่นใจว่าผู้บริหารนะครับมีความยืดหยุ่นที่จะปรับตัวรับข้อเสนอจากสหภาพแรงงาน ไปปรับปรุงให้คุณภาพชีวิตของคนงานมีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับแล้วก็ฝากถึง พี่น้องจากแหลมฉบังนะครับก็ได้ข่าวดีในเรื่องของการจะ มีการพยายามจะให้สหกรณ์ออมทรัพย์นะครับเป็น สหกรณ์ที่ถูกต้องและจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลผมก็ขอให้ กระบวนการของสหกรณ์สำเร็จโดยเร็วเพราะว่าจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยบรรเทาทุกข์ในด้านการเงินให้กับคนงาน ปลดเปลื้องภาระหนี้สินได้นะครับด้วยการออมแล้วก็มีการ ปล่อยกู้ให้กับสมาชิกอย่างเป็นธรรมนะครับอันนี้ก็ขอบคุณฝ่ายบริหารโดยเฉพาะได้ข่าวว่าป๋าแดงรับหลักการนี้อยู่นะครับก็ท้ายนี้นะครับขอขอบคุณคณะกรรมการนะครับทางแหลมฉบังที่เป็น ดูแลเรื่องสถานที่เรื่องอาหารทุกอย่างแล้วทำให้เรามีวันนี้นะครับฝากความคิดถึงไปถึงสมาชิกทุกท่านและพนักงานทุกคนตลอดจนผู้บริหารนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความรักมีความศรัทธากับองค์กรเชื่อว่าสหภาพจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้พวกเรามีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ